เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ นี่ก็อยู่กับป๋าทิม โอ้
ป๋าทิมผู้เฒ่า ทีมผู้เฒ่าซิ่ง
ทีมผู้เฒ่าซิ่ง ซิ่งไม่ซิ่งครับ ดูครับ ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว
เนี่ย
นี่ หลอกขายไอ้คันนั้นให้เราแล้วแกไปซื้อคันใหม่มาอีกนี่
แหม อย่าว่าหลอกเด้อ ขาดทุนนั่นน่ะ
นี่
ขาดทุนเนี่ย
นี่ครับ นี่ช่าง
คันนี้เดี๋ยวมาขอซื้อ
<laughs> เดี๋ยวให้แกประกอบไอ้นี่เสร็จ ทำเสร็จเดี๋ยวเราซื้ออีกแหละ
วันนี้รับรองสวยงาม
สวยงาม สวยกว่าคันนู้นบ่ช่าง ไอ้ตัวนี้ โอ้ กระทัดรัด
แรง
แรงกว่าอีก เครนกับไอ้ตัวนู้นกับไอ้ตัวนี้อันไหนแรงกว่า
โอ้ ไอ้นั่นมันใหญ่
ฮะ
ตัวนั้นมันใหญ่
โอ้ย
มันใหญ่
โอ้
อันนี้มันเล็กเนาะ
นี่
ตัวนี้เร็ว
อันนี้เร็ว เร็ว
ตัวมันเล็กเนาะ
แต่ไอ้นู้นเวลาเรายกมันกระตึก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 นะ มันเป็นไรช่าง
น้ำมันขาดหรือเปล่า
น้ำมัน อ๋อ ต้องเติมอีก
ออกมาเนี่ย ลูกน้องตีเนี่ย วัดช่องเนี่ย พอดีมันหาอันนั้นได้พอดี จัดเลย
โอ้ย คันนี้คือสเต็ปเวอร์ชั่นของเล่นเยอะกว่าคันนู้นบ่ช่าง หรือยังไง
เหมือนกัน เท่ากัน
เหมือนกัน
เท่ากัน
ไอ้ตัวนั้นผมเอาแมคโครขึ้นเหยียบเลยช่าง
โอ้ แข็งเป๊ะเลย
ได้ ไอ้ 103 อ่ะ
แข็งเนาะ
ผมคิดว่ามันจะได้ไหม ไอ้พวกยูทูบ พวกไอ้อื่นเขาว่ามันขึ้นไม่ได้ มันได้
ไอ้ขาดเนี่ยมันได้ แต่กลัวบันได
หางมันอ่ะ
จะได้ว่าบันไดมันขึ้นไปเฉย
เลยลูกชายผมเอาขึ้น ผมไปถ่ายดูไกลๆ เอ๊ะ มันไม่มีทรุดไม่มีอ่อนเลยนะ
โอ้ เนี่ยระดับอาจารย์
โอ้ ระดับอาจารย์ครับนี่ แกออกแบบมาจนเป๊ะเลย พวกอะไรคีย์บอร์ดว่าไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ใช่ เขาประสบการณ์เขาโชกโชนแล้ว โอ้
นี่
ฮะ
บันไดตัวเนี้ย
อันนี้
ยังไม่เคยมีใครทำ
บันไดยัดใส่บ่ หรือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีไฮไลท์
อ๋อ มีไฮไลท์
ไอ้ที่เขาทำแล้ว เราจะไม่ทำ เราจะทำไอ้ที่เขายังไม่ทำ
ต้องเอาอะไรที่แตกต่าง
ทางตรง ทางตรง โอเค เนี่ย คอยดู เนี่ย บันไดเนี่ย สวยงาม สวยงาม ข้างงอใช่ไหม ด้านงอเนาะ
แล้วไอ้คันนั้นเขาทำอะไร ดำหรือทำอะไร
สไลด์เหมือนกัน
สไลด์เหมือนกัน
เขาสตี
อ๋อ
สไลด์
โอ้ สไลด์เก่าบ่
โอ้ เคยธรรมดาที่ไหน เอาสไลด์เก่ามาวาง แต่ของผมนี่สไลด์ใหม่
อ้าว
โอ้ นี่โครงสไลด์เหมือนกันครับตัวนี้ แต่นี่จะเป็นของเก่า
โอ้ แผ่นคลัตช์อะไรใหญ่ขนาดนี้ ของคันไหนนี่ คันนี้นี่
โอ้ ช่างเป๊ะครับ
นี่ อาจารย์เป้เนี่ย คัสซีนี่แยกคนละชิ้นละชิ้นเนี่ย เอามาประกอบเป็นรถได้เลยเนี่ย
โอ้ โอ้ อันนี้
แยกคนละชิ้นด้วยเนี่ย นี่แกมาทำใหม่ด้วยเนี่ย มันมาคนละชิ้นเลย
โอ้ คันซีใหญ่เลยเนาะตัวนี้
กี่นิ้วอะ 10 นิ้ว ของผม 9 อันนั้น 9
อันนู้น 9
นี่เห็นไหม นี่ ตัดมาแล้วเนี่ย นี่
อันนี้ก็แผ่นนะครับ แผ่น
แผ่นปูน
อันนี้เสริมให้มันนูนขึ้น เพื่อว่ากันลื่น
กันลื่น กันลื่น
แต่ตอนของผม
อันนี้เราทำมาเองนะเนี่ย ทำเอง
ของผมแกไม่ ไอ้ตอนของผมนี่ไม่ได้ตัดเลเซอร์ ตัดแก๊สอันนั้นนะ
ไอ้นั้นมันปั๊มมา แต่
อ๋อ ปั๊มมา
แต่มันต้องตัดแก๊สเสริม เพราะว่ามันเวลาเกาะมันจะเกาะยาก
ครับ
เลยตัดแก๊ส
อันนี้ก็เท่ากับได้ไอ้คันนั้นเรียนรู้แล้วเนาะ มันก็มีเวอร์ชั่นขึ้นมาอีก
รับรองคันนี้ไฮไลท์มากเลย ทำเสร็จเนี่ยวิ่งไปนี่
เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่อยๆ ครับ
อ๋อ ไปฉายข้างหน้าด้วยนี่ ป๊าบเลย รับรอง
โอ้
มีที่นี่ที่เดียวครับที่ทำไม่เหมือนคนอื่น
นั่นแหละ เดี๋ยวให้ดู
ทำเนี่ยเราจะไม่ทำ
อันนี้ก็ติดได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วครับ เหลือขึ้นถาด นี่ สุดจัดครับ โอ้ สีมันเงาแท้ทิม
มือ ขาวมุก
ฮีโน่ ฮีโน่ สีมันไม่ขาวจั๊วะอย่างงี้นะ
โอ้ อันนี้ขาวมุกเลย ขาวมุก
โอ้ กันชน
โดมิเนเตอร์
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 เดี๋ยวดูภายในหน่อย
เอาเปิดดูภายใน
ไอ้คันโน้นกับคันนี้อันไหนขับนิ่มกว่ากัน ฮะ ทิม ไอ้คันนี้กับไอ้คันใหญ่อันไหนขับนิ่มกว่ากัน
เว้อ ไปสู้คันนั้นได้นี่
นี่
อันนี้หลุดเชิลเชิลเชิล
โอ้ มันไม่กระโดดไง มันยังไม่มีตัวท้ายเนาะ มันก็เบาแหละเนาะ
เบา มันกระโดดอยู่
แต่ใส่ถาดใส่อะไรไปมันก็นิ่มเหมือนเดิม
มันไม่นิ่มเท่านั้นหรอก เดี๋ยวให้อาจารย์แกจัดไอ้ถุงลม
ถุงลม
เบาะถุงลมให้ เห็นไหม
เดี๋ยว แจ๋ว
เดี๋ยวจะเอานั้นมาเทียบให้ดู
ไหนเอามาดูดิ
ใส่ไส้กรองเติมน้ำมัน บังโคลนสเตนเลส
นี่ ของแท้ ของแท้ ของแท้ญี่ปุ่น อาริกาโต อาริกาโต
ของแท้ญี่ปุ่นเลย นี่
เอาเทียบ ไอ้ของเก่าให้ผมเด้อ
ไม่ให้ใครง่ายๆ ดอก
ฮะ
นี่ไอ้เก่ามันอยู่นี่ นี่เรามาเสริมใหม่
โอ้ เสริมใหม่
นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ของมัน
โอ้ นี่ครับ อยู่ตรงนี้
แท้เห็นไหม นี่ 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 นี่ของญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เนี่ย มันจะมีเบ้าล็อก
บางด้วย
แต่เหนียว
เหนียว
นี่
โอ้ นี่ แจ๋ว
ยี่ห้อญี่ปุ่นเลยเนี่ย
อ่านออกไหม
นี่ได้ของเก่าญี่ปุ่นนะ แต่เมียเก่าญี่ปุ่นก็เอา ถ้ามี
เออ
เอา
เออ ปะตะเวว <laughs> เออ
เดี๋ยวโดนตะแวว
โดนตะแวว นี่ครับ ช่างเปนะครับ แกเห็นแต่แกแก่แล้ว แต่ว่าประสบการณ์แกนี่ โอ้โห โชกโชนครับ นี่ แกยังมีแรงทำครับ สิ่งไหนที่มันเหมือนเขา แกจะไม่ทำ แกจะทำแบบไม่เหมือนใคร
เอ้า ทำแล้วเราจะไม่ทำหรอก ทำทำไม
เออ เหมือนว่าเรา
ขนาดพื้นนี่ยังตัดเองเลย
เหมือนว่าลอกการบ้านเขานี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ใหม่ครับ
เออ คิดใหม่ทำใหม่แล้วครับ โอ้ นู่นมีหัวโปรเฟียทิ้งไว้อยู่หัวหนึ่ง
นี่หัวไหนนี่
ต้องถามแกที่ขายเท่าไหร่หัวนู่นน่ะ โปรเฟีย
เดี๋ยวกำลังคุยอยู่
เออ ให้เขาคุยก่อน นี่ครับขึ้น
คานหน้าก็ขาย
ไหน
คานหน้าขายอันหนึ่งเนี่ย คานหน้า
ขายเท่าไหร่
คานหน้าก็ 18,000 ไหม
ของใคร
ของอาจารย์เป้นี่
9,000
โอ้ย
เขาขาย 9,000 เรามาบอก 18,000 โอ้
9,000 เดี๋ยวถอดให้เลย เออ ได้กระทะมาเนี่ยวันนั้น ว้า นี่มาเลย
โอ้ มี
700 เนี่ย เนี่ยของ 700 เลยเนี่ย
นี่
นี่ มานั่งลูบจน
กระทะเลสเลย
เลสเนี่ย เลสอลูมิเนียมขัดมันเงา
โอ้ นี่ เออ นี่
แน่เลยเนี่ย
ใส่ล้อหน้าเนาะ
700 อะ ของ 700 อะ
เออ
700 นี่ โอ้ย อย่าไปบอกมันเด้อ เดี๋ยวมันหาเงินไปซื้อมาอีกแหละ ไอ้ทิก
เออ อันนี้ช่างเอามาใส่คันไหน
นี่
โอ้
245 เนี่ย
มันดุมใหญ่
ครับ โอ้ มันดุมใหญ่ นี่อยากได้ดุมเล็ก
ก็แกซื้ออันนี้มาไง
เออ
แกซื้อนี่มันต้องเปลี่ยนดุมไง มันเปลี่ยนเป็นดุมเล็ก
ต้องเปลี่ยนทำไม เทิร์นเอาของผมอะ เปลี่ยนกันเลยช่าง
เอา 700 อะ
ไม่ ไอ้ JCM ผมน่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ ไม่ถูกกันบ่
JCM มันเข้าไม่ได้
JCM มันแคบ
อันนี้มันเท่ากับ 700
นี่
นั่นแหละ ยานหัวนั่น หัวนั่นก็ซื้อเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ขายไปเลย นี่
เท่าไหร่ครับ จารย์
เออ ขายเลย
ไอ้หัวนู้น ไอ้โปรเฟียนะ
เออ ขายไปเลย
ฮะ มันผุ
อะไรแล้วข้างล่างอะนะ
แกมีช่าง แกมีช่าง ก็ขายราคาเศษเหล็กไปว่า แกมีช่าง
ชายล่าง นู่นซื้ออันนู่นหว่า นู่นน่ะ มัน
ยังดีฮะ
20,000
โอ้ย หันหน้ามานี่นะ
แคปนะ
20,000
ไม่มีแคปเลย
โอ้ อันนี้ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา อันนู้นแคป
อันนี้ผุ ชายล่างหาที่จะใส่พลาสติกไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันต้องไปทำ
แต่
นู่น 20,000
แต่อันนั้นสมบูรณ์ อันนั้นซื้ออุปกรณ์
คนมาดูแล้วแหละ แต่มัน
ยังไม่จบ
มันยังไม่พูดต่อ
อันนั้นซื้ออุปกรณ์มาก็คือใส่เลย
งั้นผมกลับแล้วครับ
อ่ะ
ครับ เอาแต่กรองกับน้ำมันเครื่องเนาะ เอาหน่อย
นี่ครับ อาณาจักรครับของช่าง
เนี่ย นี่กระบะมัน
นี่ครับ กระบะ อู้ กระบะใหญ่อยู่นะนี่ ทิมนี่ อ๋อ
สเปคมันเลย
สเปคมันเลย
เออ สเปคมันเลย แต่ดูมันก็ใหญ่นะ เอาร่วมกันนะ ตอนแรกเอา 2 เมตร 40 เลยนี่ รบกวนแต่จาน โอ้ย เสียเวลาเนี่ย
เสียเวลาอีก
นี่ 2 เมตร 30 ก็สเปคมันเลย จบเลย
นี่
ว่าคอยดูนะ ทำเสร็จเนี่ยสวยๆ เลยเนี่ย
สวยเลยเนาะ
สวย
ดับอาจารย์แล้วเนาะ
ดับอาจารย์แล้วไม่มีผิดหวัง
เออ
ทำไมไม่ทำไอ้ 700 นั่นน่ะ แค่บันไดนี่ก็ เวลาเอารถไปส่งที่ไหนไปขึ้นไหน ไม่ดูรถหรอก ดูแต่บันไดนี่แหละ
เออ
โอ้ ทำมาจากไหนว่าบันไดแบบนี้ไม่เคยมีนั่นน่ะ
ครับ
แต่นี่ก็แมคโครขึ้นเหยียบเฉยเลย เราไม่ได้ทำเผื่อแมคโครนั่นน่ะ
โอ้ นี่ไอ้หกล้อเล็กเขานี่ นี่ เหมือนของเราแล้ว ทำสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ขนย้ายหรือว่าบรรทุกอะไรนี่ โอ้ สบายสบายครับ ขับเล่นกัน เออ อยากได้ล้อเล็กๆ งี้ แต่ทิมมีไหมนี่
นี่
ฮะ
จัดให้ นี่ล้อเล็กอย่างงี้ เอาไหมเนี่ย
เออ
เป็นหกล้อก็มีเด้อ
ตีของเรามันมีแล้ว แต่มันเป็นล้อใหญ่ ไอ้ 250 ล้อ
เปลี่ยนเพลาเล็กนี่ นี่คานหน้ากับเพลาหน้านี่ เปลี่ยนเลยไหม จานเปลี่ยนเลยไหม ยกเพลามาเปลี่ยนเลยดิ ล้อเล็กอะ เออ มันมีดิล้อเล็กอะ ขับสนุกเลย
อันนี้ใช้เวลาประกอบกี่วันครับช่าง คันนี้
มันจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
เกิน 1 อาทิตย์
มาเลาะใหม่นี่แหละ
โอ้ ปกติจะเสร็จแล้ว แต่ทางนี้เปลี่ยน
ตอนแรกทำเป็น
บอกแล้ว
40 ว่าดูไปไม่ได้ ว่าขี้เหร่ว่ะ
2 เมตร 40
นี่แหละเกินหัวหน้าช่างอย่างนี้แหละ
มันเลยขอบมา มันเลยขอบมาแล้วไม่สวย อาจารย์ไม่ได้
ตัดใหม่
ก็ตัดนี่ 3 วันแล้วเนี่ย ยากกว่าไอ้มาขึ้นใหม่อีก
นั่นแหละ
โอ้
ทั้งเลาะทั้งเจียเลย
ไอ้งานแก้นี่มันจะยากเนาะ ถ้างานขึ้นใหม่เลยนี่มันจะง่ายกว่า
ก็ยังดีอะ ทำตอนนี้ก็ยังดีกว่า
เออ ก็ดีกว่าที่เราไปประกอบเสร็จแล้วไปเปลี่ยนใจ อันนู้นมันยากอีก
ตอนนี้ก็ยัง
เออ นี่พอยังเปลี่ยนใจได้
ยัง
นี่ครับ สเต็ปใหม่ของป๋าทิมเขาแล้วก็ช่างเปครับ นี่ก็คอยดูคอยติดตามครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแต่ละขั้นตอน อันนี้ขึ้นมา นี่ขึ้นเครนขึ้นเฮียบแล้ว นี่เหลือแต่จะวางถาด เดี๋ยวจะดูสเต็ปหางนะครับ นี่จะมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แน่นอน
นี่ป๋าทิมก็บอกว่าหนึ่งเดียวในโลก อี แจ๋ว เอาฝากติดตามครับ เดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กันตรงนี้เอง เอา สวัสดีครับ